อะไรที่ข้างในอ่ะ หืม ทำอะไรอ่ะ หาอะไรอยู่ไทเกอร์ ใครอยู่นู่นเอ๊ะลิซ่าทำอะไรตรงนั้นอ่ะ โอ้โห เอาวะเอามา โอ้โห อะไรอร่อยไปทำอะไรที่นู่นน่ะ พัวทั่วมากนะ พัวทั่วมากอ่ะ พัว ไม่ต้องมาเรียก โอ้โหนิสัยไม่ดี I'm fine. Sorry. I'm fine. <laughs> What are you doing? ไปไปข้างนอกได้แล้วไป ไป ไป ไปข้างนอกได้แล้วลูกไปไปไป ไป ทำอะไรจัสติน ไม่ทำอะไรวันนี้